สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูดวงอย่าลืมกด Subscribe นะ หรือว่ากดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ความรักของคุณในช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวงเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้าง เพราะว่าเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ก็จะมีในเรื่องของอดีตระยะใกล้ปัจจุบันแล้วก็อนาคตในช่วง ตุลาคมนะคะ ดูสิความรักเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนสามใบ สามใบนะคะ อืม ชาวราศีมีน ในอดีตเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณน่าจะคบกับใครบางคนนะคะที่เป็นแม่ม่ายนะคะแล้วก็มีรายได้เข้ามา อาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือว่า มีลูกติดหรือไม่มีลูกติดก็เป็นได้ แต่คนคนนี้เป็นคนเก่งสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะและมีความเป็นดาวเด่นในสังคมของเขาอาจจะเป็นคนดังนะดารา แล้วก็ยูทูบเบอร์ดาว ติ๊กต็อก หรืออะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันเกิดการนิ่งๆนะคะคุณมีใจมันเหมือนกับว่า คุณเนี่ยน่าจะ มีใจมี passion ให้กับใครบางคน นะคะ หรืออาจจะมีใจให้กับเขานี่แหละมีความ passion รู้สึกดีรู้รู้สึกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็มีในเรื่องของมือที่สาม คือหรือว่าคนคนนี้ที่คุณคุยหรือว่าคุณนึกถึงเนี่ยน่าจะเป็นมือที่สามก็เป็นได้นะคะ ทีนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยมันนิ่งกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมันมีเกณฑ์ไพ่ความรู้สึกไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยอยากจะกลับไปง้อขอคืนดี หรือ สาเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจาก คุณเนี่ย ไปมีมือที่สาม นะคะ โดยการไป คืนดีหรือว่าแอบไปทำอะไรลับหลังประมาณนี้ค่ะ แอบทำอะไรลับหลัง โดยการไปง้อขอคืนดีกับคนเก่า นะคะแล้วก็ไปลุ่มหลงนะคะรัก อาจจะรักเด็กนะคะรักคนอายุน้อยกว่า นะคะแต่ คุณก็หลงในเรื่องของการเงินของคนที่มีความต่างกับคุณนะคะ แอบไปอาจจะแอบไปคบกับใคร หรือ การโกหกของคุณเนี่ยค่ะ มันเลยทำให้ มีเหตุที่จะต้องเดินจากออกมาด้วยความใจร้อน หันหลังออกมาด้วยความรวดเร็ว นะคะด้วยความใจร้อนตัดสินใจรวดเร็วนะคะ มันเลยทำให้ โชคชะตาเนี่ยมันบ่งบอกว่า มันเหมือนกับว่าคุณก็เหมือนโสดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำตัวเป็นอิสระปลดปล่อยจากพันธนาการเรื่องของความรักนะคะ มันด้วยโลกใบที่สอง สาเหตุมาจากความ เหินห่าง หรือคุณอาจจะอยู่ใกล้กันแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้มาหากันนะคะหรือว่าหันหลังให้กันไปแล้วหาทางหรือหาโอกาสที่จะกลับไปเนี่ยคือไม่เจอนะคะ และก็อาจจะ มีโลกใบที่สองซึ่งเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า ช่วงนี้คุณมีความวุ่นวาย มีความทุกข์ใจจะต้องต่อสู้นะคะในเรื่องของการงานด้วยเรื่องของความรักด้วยอะไรต่างๆเพราะว่าคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องของการเงินด้วยอะไรประมาณนี้นะคะคือหรือการที่เราการที่คุณคุยหลายๆคนเนี่ยเพราะว่าคุณต้องการผลประโยชน์บางอย่างเกี่ยวเรื่องของการเงิน เพราะว่า คุณน่าจะหาเงินประมาณนั้นนะคะก็เท่ากับว่าณตอนนี้ คุณโสดคุณหันหลังนะคะให้กับคนที่คุณคบคุณคุยนะคะซึ่งในอดีตเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นคนเนี้ยเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่เก่งทำงานดีเป็นเจ้าของกิจการมีรายได้เข้าตลอดดูไฮโซ นะคะเป็นดาวเด่นในสังคมมันนิ่งไปแล้วนะคะถามว่ามีใจไหมมีใจมี passion ไหมมี passion แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ของรักสามเศร้า เพราะว่าคุณยังมีความ แอบคบแอบคุยแอบไปขอคืนดี กับคนเก่าๆนะคะเนี่ยแอบไปลักกินขโมยกินนะคะมีความลุ่มหลงการตัดสินใจผิดพลาดลุ่มหลงอบายมุขแต่ก็ยังลุ่มหลงเงินกับคนที่เขาช่วยเหลือการเงินของคุณ คุณคบกับคนบางคนที่มีอายุต่างกันนะคะ ที่มีความอาจจะฐานะต่างกันสังคมต่างกันอายุต่างกันคนคนนี้ช่วยเหลือคุณเป็นคนใจดีที่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น แต่สาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากที่คุณเนี่ยคิดถึงคนเก่าอาจจะไปแอบทำอะไรลับหลัง หลอกลวงเขาอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้ มันมีเหตุทำให้คุณนะต้องเดินจากมานะคะด้วยความใจร้อนหันหลังให้เขาและเดินทางออกมาหรือเดินทางออกจากความสัมพันธ์ หรือไม่งั้นก็ไปทำงานในที่ไกลๆเดินทางออกไปในที่ไกลๆด้วยโชคชะตาอะไรต่างๆแต่คุณก็ในความรู้สึกเนี่ยคือคุณก็ยังรู้สึกเสน่หา นะคะใครบางคน นะคะ และในหลายๆคน คุณทำตัวเหมือนคุณไม่อยากผูกมัดอ่ะ คุณอยากจะเป็นโสด อยากจะ อยากจะทำอะไรในชีวิตอีกมากมาย เป้าหมายของคุณยังไม่สำเร็จนะคะ อยาก อยากโสดอยู่นะคะ อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เลยทำให้คุณน่ะตัดสินใจที่จะเดินห่างออกมา และด้วยระยะทางนะคะ ในการคบหาและระยะทางในการที่จะไปหากันเนี่ย มันยากนะคะ มันก็เลยกลายเป็นทำให้คุณน่ะมีโลกใบที่สอง หรือใบที่สามอะไรก็แล้วแต่ มีทั้งคนเก่า มีทั้งคนที่ต่าง นะคะ แล้วก็คนที่เลิกไป แล้วก็คนในที่ทำงาน นะคะ มันเหมือนกับว่าคนคนเนี้ย นะคะ มันเหมือนกับว่าก็เป็นศัตรูกัน มันประมาณนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาอาจจะจับได้ว่าคุณน่ะหวังเรื่องของการเงิน หวังผลประโยชน์ อยากมีครอบครัวที่มีความร่ำรวยอะไรประมาณนี้ เหมือนประมาณว่า เอ๊ะ ต่างทุกคนเหมือนตอนเนี้ยรู้ว่าคุณน่าจะไม่ได้คบคนคนเดียวนะคะ เป็น third party มีความสุขในการคบหลายๆคน แต่คุณก็เฝ้ารอนะคะ ใครบางคนคนนั้นนะคะ คนที่คุณเฝ้ารอ คนที่มาอุปถัมภ์ คนที่ดูแลจิตใจเยียวยานะคะ ความสัมพันธ์ ซึ่งมันหันหลังให้กันไปแล้ว มันมีปัญหานะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่สองคน มันเกิดการทะเลาะกันไปแล้ว มันมีอุปสรรค สองทางสามทางที่คุณจะต้องเลือก นะคะ คุณก็ไม่รู้ละมั้งว่าคุณเฝ้ารอใครอะดูซิคุณรอใคร คุณเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะทำยังไงกับปัญหานี้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดี เพราะว่ามันดูแบบมันไม่ มันไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์มันไม่กระเตื้องมากขึ้นนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์หรือว่าอะไรต่างๆ มัน มันต้องใช้เงินประมาณนี้ มีความเป็นคู่กัน แต่เหนื่อยดูเหนื่อย นะคะ มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันดูอยู่ๆมันก็เกิดการแบบจบกันแบบกระทันหัน แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณ คุณหยิ่งอ่ะ คุณรู้ว่าเขารัก หรือว่าคุณก็อาจจะรักเขาด้วยแหละ แต่ว่าตอนนี้ขออยู่คนเดียว สามารถอยู่คนเดียวได้นะคะ คุณรู้ว่าเขาต้องการความชัดเจน หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ห้ามไม่ให้คบกัน ก็เป็นได้ หรืออาจจะมีคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ ที่เข้าไปช่วยเหลือยื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณ ห้ามหรือตัดสินใจไม่ให้คุณคบกับใคร อืม คือมันเหมือนกับมีคน control ความรักครั้งนี้อยู่นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ความรักนะคะ เป็นแบบนี้ในช่วงเดือนตุลา ก็เอาไป guideline นั่นหมายความว่าการที่จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดี ในช่วงเดือน เดือนตุลา ยังหา จุดจบดีๆไม่ได้เลยนะคะ ที่แบบจะเข้ามารัก เข้ามาดีกัน ง้อกัน อะไรอย่างเงี้ย มันยังหาโอกาสไม่ได้ หรือมาง้อกันแล้ว มันไม่ได้ความลงตัวกลับไป ก็อาจจะมีการแยกห่างกัน อะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้อดทนนะคะ ช่วง ช่วงนี้ อื ช่วงนี้ช่วงเดือนตุลาขอให้ทุกคนนะคะที่เกิดราศีมีนผ่านมันไปให้ได้ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ